สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มีเรื่องเล่าของ เสือสมิงมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังครับ เสือสมิง ที่สามารถกลายเป็นคนได้ และ แปลงร่างเป็นเสือได้ เสือสมิงเป็นเรื่องไสยศาสตร์เวทมนต์ คาถาในสมัยโบราณที่ล่ำลือกันมานาน กล่าวกันว่าเสือสมิงก็คือเสือที่ เคยกินคนมากมาย จึงถูกวิญญาณคนที่กิน เข้าสิงจนสามารถแปลงร่างเป็น คนได้ บ้างก็ว่าเสือสมิง เป็นคนนี่เอง แต่ แก่กล้าอาคม จนสามารถแปลงร่างเป็นเสือได้ นานมาแล้วเรื่องเล่าสมัยโบราณ มีนายพรานหนุ่มคนหนึ่ง ออกไปนั่งห้าง ล่าสัตว์ ในตอนกลางคืน พรานหนุ่มคนนี้ มีภรรยาท้องแก่ เก้าเดือนจวนจะคลอดอยู่แล้ว กลางดึกคืนนั้นกลางป่าใหญ่เสียงเงียบสงัดวังเวง กลางป่าใหญ่ในเวลาห้าทุ่ม ก็ได้มีคนมาเรียกนายพราน นายพราน นายพราน เมียเจ้าเจ็บท้องกำลังจะคลอดลูกอยู่แล้ว นายพราน นายพราน เมียเจ้าเจ็บท้องกำลังจะคลอด รีบลงมากลับบ้านเถอะ ส่วนนายพรานหนุ่มคนนั้นได้ยินเสียง ด้วยความรักและเป็นห่วง ลูกและเมีย ก็ได้ลืมตัว เผลอเลอ จนรีบลงจากห้าง ที่ทำไว้ ลงจากต้นไม้ใหญ่ที่ทำไว้ พอลงมาถึงพื้นดินเท่านั้นแหละ ไอ้เสือร้ายก็ได้แปลงกายเป็นเสือตะครุบกินอย่างเอร็ดอร่อยทันที สุดท้าย